ใหม่ดาวิกาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หมวยนะครับเรียกได้ว่าเป็นลูกสาวที่น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับใหม่ดาวิกา ที่วันเกิดคุณแม่หมวยในปีนี้เนี่ยก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการยกคณะลิเกคณะโปรดของคุณแม่มาไว้ที่บ้านทำเอาเจ้าของวันเกิดอย่างคุณแม่หมวยเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยครับ ซึ่งใหม่ดาวิกานะครับได้เขียนเล่าเรื่องนี้ว่า ตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ชอบพาใหม่ไปดูลิเกมากๆ และคณะโปรดก็คือพรเทพพรทวี ซึ่งใหม่ดาวิกานะครับยังบอกอีกด้วยว่าเก็บความลับไว้กว่า เจ็ด เดือนเลยทีเดียว ในการติดต่อลิเกคณะนี้มาเล่นที่บ้านเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ ซึ่งใหม่เองเนี่ยเขาก็ได้แต่งตัวเป็นนางเอกลิเกด้วยนะครับและเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยหวานใจก็ได้มาร่วมทำเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ด้วยสำหรับงานนี้นะครับหลายคนที่ติดตามต่างก็ชื่นชมความน่ารักของใหม่ดาวิกานะครับพร้อมกับเข้ามาอวยพรวันเกิดคุณแม่หมวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง Happy Birthday นะครับคุณแม่หมวย